เดี๋ยวเราจะเอาไปให้หมาพุดดิ้งกันค่ะ ไปเลย ส่วนผสมแรกนะคะ คือนมแพะนั่นเอง วันนี้เราใช้นมแพะ Double milk นมแพะสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ อันนี้เราซื้อมาจาก Shopee นะคะ ตกกระป๋องละ สามสิบเก้า บาทนะคะ ราคาโปรโมชั่น ซึ่งร้านนี้นะคะ มีโปรโมชั่นบ่อยมาก นี่เลยแม่พิมพ์นะคะ วันนี้เราใช้เป็นพิมพ์ อันนี้ค่ะ เป็นรูปอุ้งเท้าแมวหรืออุ้งเท้าหมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาใส่ในนี้แหละค่ะ มาดูกันที่ท็อปปิ้งของเรานะคะ ท็อปปิ้งของเรานะคะ เป็นสตรอเบอรี่และกล้วยแบบ freeze dry นะคะยี่ห้อ wel b นะคะ อันนี้สามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นก็ได้ค่ะ เหตุผลที่เราเลือกซื้อยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มค่ะ แล้วก็ปลอดภัยต่อมะหมาของเรา โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เปิดนมเลย แล้วก็เทนมใส่ในเหยือกนะคะ แล้วเราก็เอาพิมพ์มาค่ะ ด้วยความที่พิมพ์เขาแบบว่ามันนุ่มนะคะ เราหาภาชนะที่แบบว่าแข็งแรง วางเขานะคะ จะได้ไม่กระชอกนะคะ แล้วก็เทนมลงไปเลย เดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ จนครบสามอันนะคะ มาถึงขั้นตอนการตกแต่งแล้วนะคะ นี่เราจะท็อปปิ้งด้วยนี่เลย ผล ผลไม้ฟรีสดายสตรอเบอรี่และกล้วยนะคะ ก็แกะออกมาเลย เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่ นี่ค่ะ พอแกะมาหืมได้กลิ่นที่หอมมากเลย มีทั้งกล้วยแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ กล้วยเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นี่ เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ นี่สตรอเบอรี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็กล้วยค่ะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะ ค่ะ แล้วเราก็มาตกแต่งกันเถอะ แล้วก็หยิบสตรอเบอรี่นะคะ อาจจะชิ้นใหญ่ไปแล้วก็หักนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ นี่สตรอเบอรี่ใหญ่มากเลยอ่ะ ขอกินได้ไหมอ่ะ <laughs> ให้มะหมาดีกว่า เดี๋ยวเราแอบกินชิ้นครึ่งหนึ่งพอ อืม อร่อย ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับการตกแต่งไอศครีมของเรานะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ เราก็จะเอาไปแช่แข็งกันนะคะ หลังจากที่เขาเซตตัวเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปเลย
Twenty-four hours later.
หลังจากที่เราแช่ฟิตเอาไว้หนึ่งคืนนะคะ นี่ก็ได้แล้วค่ะ ไอติมของเรา แล้วเราก็จะใส่ลงไปในนี้นะคะ นี่โห เป็นรูปกุหลาบสวยเลยค่ะ รองเท้านะคะ แล้วก็จะมาตกแต่งกันนะคะ ก็ เอาอันนี้ อันนี้เป็นไอศครีมนมแพะใส่สตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยนะคะ มีรูปอุ้งเท้าด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็ใส่ลงไป นี่อันนี้สวยมาก เป็นรูปหัวใจ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้หมาพุดดิ้งกันค่ะ ไปเลย